สวัสดีครับ วันนี้ผมน้าต้องคอแหลนเทสเตอร์ไบสันนะครับผมวันนี้ก็จะมาเชิญชวนพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมไปเที่ยวงาน Thailand Fishing Expo นะครับผมนะ ที่จะจัดขึ้นที่ Central Bangna นะครับผมในวันที่ 31 พฤษภานะครับถึงวันที่ 3 มิถุนายนนะครับผมนะฮ1นะครับผม 10 โมงเป็นต้นไปนะครับก็มาเลือกชมอุปกรณ์ตกปลาแบรนด์ไบสันนะครับแบบนี้ได้เลยคัน 5 ท่อนนะครับผมนะ X3 5 ท่อน ความยาว 6 ฟุต 10 weight 87 นะครับรอก Spider X นะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบนะผมตกปลานะครับอย่าลืมมาที่บูธ AKAN นะครับผมนะ นี่เลยแบบนี้อุปกรณ์ตกปลา คันรุ่นใหม่นะครับไบสัน X แบบนี้นะครับผมอันนี้เป็น 5 ท่อนนะครับผมคันนี้ 10 20 1 ท่อนนะครับแล้วก็คันนี้รอก Spider Black Edition นะครับผมคันไบสัน S4 นะครับนะ7ฟุต 3นะครับผมอันนี้ความเป็น weight 74 นะครับผมส่วนตัวนี้ weight 10 20 นะครับนี่ตัวนี้ 10 20 ความยาวท่อนเดียวรอก SLJ นะครับผมนี่สำหรับใครที่ชอบในแบรนด์ไบสันก็มาที่บูธกันได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ อุปกรณ์ดีๆนะครับ มีปลาให้กินแน่นอนนะครับผมนะราคาย่อมเยาฝากแบรนด์ไบสันไว้ด้วย